ตำนานแห่งซิลมาริลปฐมบท Lord of the Ring ตอนที่ 3 การกำเนิดของเหล่าเอลฟ์และทวิพฤกษา เมื่อครั้งทวยเทพเริ่มสร้างโลก สงครามครั้งแรกของเหล่าเทพเจ้าได้เริ่มขึ้น ตั้งแต่ก่อนที่แผ่นดินจะเสร็จสมบูรณ์ เวลานั้นยังไม่มีสิ่งมีชีวิตใดเติบโตบนผืนโลก ในสงครามครั้งนี้ เจ้าอสูรเมลคอร์เป็นฝ่ายได้เปรียบและมีชัยอยู่เป็นเวลานาน เสียงแห่งการสับประยุทธ์นั้นดังสะท้านไปทั่วถึงสวงสวรรค์ ดวงจิตนั้นแข็งแกร่งดวงหนึ่งได้ยินเข้า พระองค์จึงได้ตัดสินใจที่จะจุติลงมา เพื่อช่วยเหลือเหล่าทวยเทพอันเป็นสหาย ว่าแล้วการจุตินั้นก็นำพามาซึ่งเสียงหัวเราะอันสะท้านสะเทือนไปทั่วปัตตภี อำนาจของพระองค์ได้แผ่กว้างออกไปไพศาลดั่งพายุสลาตัน ดวงจิตดวงนั้นคือทุนคัส เทพผู้ทรงพลังเป็นอย่างยิ่ง ว่ากันว่าในยามนั้น เจ้าอสูรเมลคอร์ได้เกรงกลัวในอำนาจของทุนคัสเป็นยิ่งนัก มันสะท้านสะเทือนขวัญจากเสียงหัวเราะของพระองค์ และได้หลบหนีไปซุ่มซ่อนยังสุญญภูมิแห่งความมืดภายนอก สันติสุขจึงบังเกิดขึ้นชั่วระยะเวลาหนึ่ง ภายหลังจากปวงเทพได้ระงับเหตุวุ่นวายอันเกิดขึ้นจากฝีมือของเจ้าอสูรเมลคอร์ เทพียาวันนานั้นประสงค์ที่จะหว่านพืชพันธุ์ แต่บัดนี้อัคคีอมตะแห่งองค์อิลูวาธาได้ถูกกลบฝังลงไปใต้แผ่นดินเสียแล้ว ผืนโลกนั้นจึงต้องการแสงสว่างแห่งใหม่ เทพอาเลจึงสร้างตะเกียงมหาชวลาขึ้นสองดวง โดยได้รับแสงสว่างจากองค์เทพีวาดา และเทพมานเวก็ได้บรรจุความศักดิ์สิทธิ์ลงไปในมหาชวลานั้น มหาชวลาทั้งสองจึงได้ให้แสงสว่างแก่ผืนโลกแทนอัคคีอมตะ โดยดวงหนึ่ง ประดิษฐานอยู่ด้านเหนือนามว่าอิลลูอิน ส่วนอีกดวงด้านใต้นั้น เรียกขานกันว่าออมัน แผ่นดินโลกจึงสว่างไสวขึ้นอีกคราว เมื่อนั้นพืชพันธุ์จึงเติบโต สรรพสัตว์น้อยใหญ่จึงมีชีวิตและได้เข้าอาศัย ทุ่งหญ้า แม่น้ำ พงไพรและทะเลสาบได้ถือบังเกิด แม้จะยังไม่มีซึ่งดอกไม้หรือเสียงนกร้อง แต่แผ่นดินยามนั้นก็สวยงามเป็นอย่างยิ่ง เมื่อนั้นเองพระราชฐานแห่งแรกแห่งเหล่าทวยเทพวาลาจึงตั้งขึ้นยังเกาะอันมาเรน ใจกลางมหาทะเลสาบ ในการต่อมา เหล่าทวยเทพวาลาได้ทำการพักผ่อนจากความเหนื่อยล้า และทรงเฝ้ามองการเติบโตของสรรพสิ่งที่สร้างสรรค์ขึ้น องค์มารเวจึงได้ถือโอกาสจัดงานเฉลิมฉลอง ปวงเทพทั้งหลายจึงได้ตอบรับและมาร่วมงาน โดยเวลานั้นเทพอัลเลและทุนคัสได้ทรงอ่อนล้าอย่างมาก เนื่องจากทรงงานไม่ได้หยุดหย่อน เจ้าอสูรเมลคอจึงถือโอกาสนี้รวบรวมเหล่าสมุนเคลื่อนมายังแดนเหนือแห่งผืนโลก และได้ก่อสร้างปราการแห่งจอมปีศาจขึ้น นามว่าอุทุมโน ในงานเฉลิมฉลองนั้น เทพทุนคัสได้เสกสมรสกับเทพีเนสซา อันเป็นน้องสาวของเทพโอโรเม พระนางได้ร่ายรำถวายแด่ปวงเทพบนทุ่งหญ้าอันเขียวขจี เมื่อเสร็จสิ้นงานฉลอง เทพทุนคัสได้เข้าสู่นิทราด้วยความเหนื่อยล้าและหลับสนิทไป โดยที่เหล่าวาลามิได้ระวังตน เจ้าอสูรจึงได้ก่อสร้างปราการของตนโดยเจาะเข้าไปในผืนโลก ความชั่วร้ายของมันได้แผ่ขยายออกไป แผ่นดินมัวหมอง พืชพันธุ์เหี่ยวเฉาและเน่าเปื่อย ลำธารตื้นเขินอุดตันเต็มไปด้วยบึงโคลนและวัชพืช หนองบึงเฉอะแฉะได้บังเกิดขึ้น บางส่วนได้เป็นพิษและเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของแมลงวัน ความมืดได้สิงสู่สัตว์ป่าหลายชนิด กลายเป็นสัตว์อสูรมีเขี้ยวเขา แผ่นดินถูกย้อมไปด้วยสีแดงแห่งโลหิต เมื่อนั้นทวยเทพจึงตระหนักถึงการกลับมาของเมลคอร์และได้ออกติดตามค้นหามัน เจ้าอสูรจึงถือโอกาสเปิดศึก โดยมันได้ทำการโค่นมหาชวลาทั้งสองลงมาและทุบให้แตกเสีย แผ่นดินจึงท่วมท้นด้วยเปลวเพลิงท้องทะเลปั่นป่วน สมดุลแห่งผืนโลกจึงได้ทลายลง แผ่นดินแรกที่เหล่าทวยเทพสร้างได้เสียหายจนไม่อาจฟื้นคืน เมื่อนั้นท้องทะเลจึงคำรามก้อง สุรเสียงแห่งองค์มารเวแผ่กว้างดังพายุโหมกระหน่ำ แผ่นดินสถานสะเทือนใต้พระบาทของเทพทุนคัส เมลคอร์บังเกิดความหวาดกลัวจับจิต มันจึงหลบลี้ไปซ่อนอย่างอุทุมโน ในยามนั้นเหล่าทวยเทพไม่สามารถตามไปจัดการกับมันได้ ด้วยว่าต้องทรงแก้ไขความพินาศแห่งแผ่นดินเสียก่อน และแม้ว่าจะแก้ไขซึ่งมหาภัยพิบัติได้ แต่ปวงเทพก็มิอาจดัดแปลงแบ่งแยกผืนแผ่นดินได้อีก ด้วยว่าเวลานี้เหล่าวาลามิอาจทราบว่าบุตรแห่งองค์อิลูวาธาได้นิทราอยู่ที่ใด พวกเขาเกรงว่าการดัดแปลงผืนดินจะกระทบกับผองชนเหล่านั้นที่หลับไหลอยู่ เมื่อสูญสิ้นพระราชฐานอันมาเรน ปวงเทพจึงได้แปรพระราชฐานย้ายข้ามทะเลไปยังแผ่นดินอามัน อันอยู่สุดขอบด้านตะวันตก ได้ทรงยกเทือกเขาขึ้นเป็นปราการตลอดแนวนามว่าเพโลลิ ก่อตั้งวาลีนออาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ขึ้นหลังกำแพงนั้น สร้างนครหลวงนามว่าวาวมา ซึ่งมีอีกชื่อเรียกหนึ่งคือวาลิมา ในด้านตะวันตกของนครนั้น เทพียาวนา เทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์ได้ประทานความศักดิ์สิทธิ์แก่เนินดิน เนินดินนั้นนามว่าโคโรไรเร โดยมีเทพีนิเอนนาชโลมแผ่นดินนั้นด้วยน้ำตาของพระนาง เมื่อนั้นองค์เทพียาวนาจึงเริ่มขับขานบทเพลง และเหล่าทวยเทพก็ได้เข้ามาประชุมกันณที่แห่งนั้น ท่ามกลางเสียงขับขานแห่งองค์เทพี ได้บังเกิดหน่ออ่อนของต้นไม้ขึ้นสองต้น และมันได้กลายเป็นไม้ใหญ่ ต้นหนึ่งสีเขียวเข้ม ใต้ท้องใบทอแสงสีเงิน บังเกิดน้ำค้างสีเงินแพรวพรายโปรยปลายลงมาจากดอกอันผลิบานของมัน ส่วนอีกต้นนั้นมีสีเขียวอ่อน ขอบใบสีทองแวววาว โปรยปลายสายฝนสีทองลงมา ต้นแรกนั้นนามว่าเทลเพริออน ส่วนอีกต้นหนึ่งนั้นคือเลาเลลิน ทั้งสองได้ให้แสงสว่างและความอบอุ่นแก่ผืนโลก ถูกขนานนามว่าทวิพฤกษาแห่งวาลินอร์ เทพีวาดาได้ทรงรับเอาหยาดน้ำค้างสีเงินและสายฝนสีทอง รวบรวมเอาไว้ในอ่างใหญ่ บังเกิดเป็นสระแห่งแสงทอประกายระยิบระยับอยู่ทั่ววาลินอร์ พฤกษาทั้งสองนั้นจะสลับกันทอแสงออกมา โดยจะเปล่งประกายจากเบาบางไปจนสว่างเรืองโรจน์และที่สุดก็จะค่อยๆจางลง โดยแต่ละต้นนั้นจะทอแสงออกมา 13 ชั่วโมงต่อวัน และจะมีช่วงคาบเกี่ยวที่พฤกษาทั้งสองจะทอแสงอ่อนร่วมกัน นั่นคือในยามรุ่งอรุณและพลบค่ำ กาลเวลาใน1วันจึงมี 24 ชั่วโมงนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และด้วยความงามและความสำราญในวาลินอร์เหล่าวาลาจึงไม่ได้กลับมาเยือนมิดเดิลเอิร์ธบ่อยนัก แต่กลับใส่ใจสร้างสรรค์สิ่งต่างๆในวาลินอร์มากกว่า แต่ถึงกระนั้นเหล่าทวยเทพก็ไม่ได้ทรงละทิ้งมิดเดิลเอิร์ธแต่อย่างใด เทพมานเวได้ทรงประทับอยู่บนยอดเขาอันสูงสุด ทรงใช้ให้เหล่าพญาอินทรีปีกแห่งวายุคอยสอดส่องความเป็นไปในแผ่นดิน และรายงานให้พระองค์ทราบ ไม่อาจมีสิ่งใดเล็ดลอดสายตาพระองค์และเหล่าปีกแห่งวายุไปได้ จะเว้นก็แต่เพียงแผ่นดินมืดของเมลคอร์เท่านั้น ด้านเทพอุนโมเองก็ทรงมิได้ประทับยังวาลินอร์ แต่พระองค์ได้ท่องไปยังสายน้ำพร้อมกับเหล่าดวงจิตบริวาร สายน้ำทั้งหลายจึงมีพระองค์สถิตอยู่แม้ว่าจะมืดมิดปานใดก็ตาม ด้านเทพีเยาวนาเองก็ไม่ปรารถนาที่จะจากมิดเดิลเอิร์ธมา พระนางจึงเสด็จกลับไปรักษาความบอบช้ำของผืนโลกอยู่หลายหน และยังทรงเร่งรัดให้ชิงแผ่นดินคืนจากเหล่าปีศาจก่อนที่เหล่าเอลฟ์บุตรแห่งองค์อีลูวาธาจะตื่นขึ้น ส่วนเทพโอโรเมเองก็ได้ทรงม้านาฮา เป่าแตวาลาโลมาออกไล่ล่าจอมอสูรไปทั่วแผ่นดิน เมลคอร์และเหล่าสมุนจึงได้แต่ซ่อนตัวอยู่ในอุทุมโน และมันจะออกมาเมื่อเทพโอโรเมเสด็จไปแล้วเท่านั้น โดยในแผ่นดินนั้น เมลคอร์ได้แปลงกายแสดงอำนาจชั่วร้ายในหลายลักษณะ มันได้เป็นเจ้าแห่งภัยพิบัติ ความหนาวสุดขั้วและเพลิงกาฬ ตลอดจนสิ่งโหดร้ายและโฉดชั่วทั้งมวลล้วนอยู่ในบัญชาของมันสิ้น ด้านท้องพระโรงแห่งองค์อิลูวาธาเอง ภายหลังจากเหล่าวาลาได้ลงมาบนผืนโลก ทุกสิ่งก็ตกอยู่ในความเงียบงัน องค์ผู้เป็นหนึ่งได้คิดคำนึงถึงสิ่งต่างๆ และได้เปิดเผยชะตาของมนุษย์และเอลฟ์ออกมา พระองค์ได้ตรัสว่า พระองค์นั้นรักผืนโลก และที่นั่นจะเป็นที่พำนักของบุตรแห่งพระองค์ โดยเหล่าเอลฟ์นั้นจะสง่างามยิ่งกว่าสรรพชีวิตใด และงดงามยิ่งกว่าบุตรผู้ใดของพระองค์ ส่วนเหล่ามนุษย์นั้น พระองค์จักให้ได้รับพรประการอื่น พระองค์ยังได้เปิดเผยความในต่างๆอีกว่า พวกเหล่าเอลฟ์นั้นจะต้องอยู่ตราบจนสิ้นดินฟ้า ความรักที่เขามีต่อผืนโลกจะเป็นไปอย่างโดดเดี่ยวและทรมาน ผ่านช่วงเวลาอันยาวนานและขมขื่น เนื่องว่าพวกเขานั้นไม่อาจตายได้หากโลกยังไม่ล่มสลาย เว้นแต่จะถูกสังหารหรือตรอมใจลง และถึงแม้จะมีอายุมากปานใดก็ตาม มันก็จะไม่สามารถลดทอนความแข็งแกร่งของพวกเขาลงได้ นอกจากจะรู้สึกอ่อนล้าเมื่ออยู่มาถึง 10,000 ศตวรรษเท่านั้น และพวกเขาจะไปรวมที่ท้องพระโรงแห่งมานดอสเมื่อสิ้นชีวิตลง เพื่อรอเวลาที่จะกลับคืนมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ส่วนเหล่ามนุษย์นั้น พวกเขาจะเป็นอิสระจากมหาคีตา ทุกสิ่งที่เป็นไปเหล่ามนุษย์จะต้องลิขิตชะตาชีวิตตนเอง พระองค์ทราบดีว่าพวกเขาอาจหลงไปจากพระประสงค์ของพระองค์ แต่เหล่ามนุษย์ก็จะได้พบว่าทุกสิ่งที่พวกเขากระทำลงไป ล้วนนำมาสู่ความสำเร็จในกิจการของพระองค์ การกระทำของเหล่ามนุษย์จึงได้ทำให้แผ่นดินโลกสมบูรณ์ พวกเขาจะอยู่บนโลกเพียงสั้นๆ และไม่ผูกพันกับมัน เมื่อมนุษย์ตายลง มันจะเป็นการตายอย่างแท้จริง และพวกเขาจะได้ไปยังแผ่นดินที่เหล่าเอลฟ์ไม่มีวันล่วงรู้ ความตายของพวกเขาจึงถือเป็นพรที่ทุกผู้นั้นริษยา ไม่เว้นแม้แต่เจ้าอสูรเมลคอร์เอง มันจึงได้แผ่อำนาจความมืดครอบงำให้พวกเขาเกิดความกลัวแทนความหวัง เหล่าวาลาได้เคยแจ้งแก่เหล่าเอลฟ์ที่วาลินอร์ว่า มนุษย์นั้นจะได้ร่วมบรรเลงมหาคีตาหนที่สองอีกด้วย ส่วนพระประสงค์ของพระองค์ที่มีต่อเหล่าเอลฟ์ณวันสิ้นโลกนั้นไม่เคยมีผู้ใดล่วงรู้ และเมลคอร์เองแม้จะค้นหาปานใด มันก็มิเคยได้พบกับคำตอบ กาลเวลาผ่านไปในยุคแห่งทวิพฤกษา โลกได้เริ่มเติบโตขึ้นบ้าง แต่สิ่งมีชีวิตต่างๆบนแผ่นดินภายนอกอามันล้วนชะงักงัน เนื่องว่าแสงแห่งมหาชวลาทั้งสองได้หายไปด้วยน้ำมือของเมลคอร์ จะมีแต่เพียงสิ่งมีชีวิตเก่าแก่ที่บังเกิดขึ้นแล้ว เช่นพืชในท้องทะเล ไม้ใหญ่ในป่าเขา และสัตว์โบราณนั้นทรงพลังในหุบเขาเท่านั้นที่ยังคงอยู่ เหล่าวาลาไม่ได้เสด็จออกไปนอกอามันมากนัก มีแต่เพียงเทพีเยวนาและเทพโอโรเมเท่านั้น ที่ยังคงกลับไปยังผืนแผ่นดินนั้น องค์เทพีได้บันดาลให้สรรพชีวิตเข้าสู่นิทราในฤดูหนาว เพื่อชะลออายุและรอวันที่จะตื่นขึ้น ส่วนทางด้านตอนเหนือของแผ่นดิน อสูรเมลคลอได้แข็งแกร่งขึ้นเป็นอย่างยิ่ง มันได้รวบรวมสิ่งมีชีวิตชั่วร้ายต่างๆ และดวงจิตที่สวามิภักดิ์ต่อมัน ก่อร่างขึ้นเป็นกองทัพปีศาจ โดยดวงจิตนั้นแข็งแกร่งได้กำเนิดเป็นวาลาเราคา อสูรนั้นใช้อัคคีเป็นอาวุธ โดยในภายหลังผองชนแห่งมิดเดิลเอิร์ธได้เรียกขานมันว่า อสูรบัลล็อก อีกทั้งห่างออกไปด้านตะวันตก มันยังได้สร้างปราการและคลังอาวุธขึ้นอีกแห่ง เพื่อป้องกันการจู่โจมจากเหล่าทวยเทพฝั่งตะวันตก โดยที่แห่งนั้นมันได้ใช้ให้เซารอนเป็นผู้บัญชาการ ป้อมปราการแห่งนั้นมีนามว่าอังบัน ไม่นานนัก เหล่าปวงเทพก็ได้ประชุมกันด้วยกังวลในการเรืองอำนาจขึ้นของจอมอสูร เทพียาวันนาได้เร่งเร้าให้จัดการกับเมลคอร์ ด้วยเวลานี้ใกล้แล้วที่เหล่าเอลฟ์จะตื่นขึ้น พระนางไม่ต้องการให้พวกเขาดำรงชีวิตในแดนเปี่ยวร้างและมีจอมอสูรเป็นเจ้าปกครอง ซึ่งเทพทุนคัสก็ได้เห็นด้วยกับพระนาง เนื่องว่าเหล่าวาลาได้ฟื้นกำลังจากความอ่อนล้าแล้ว เทพมานเวจึงขอความเห็นต่อมานดอส เทพอันเป็นผู้พยากรณ์ในเหล่าวาลา องค์เทพมานดอสได้กล่าวว่าเหล่าเอลฟ์บุตรแห่งองค์อีลูวาธาจะมาถึงในยุคนี้แน่นอนแต่ยังไม่ใช่ในเวลานี้ พวกเขาถูกลิขิตให้ตื่นขึ้นในความมืดและจะมองเห็นดวงดาวเป็นสิ่งแรก อีกทั้งจะเรียกหาเทพีวาดาในยามคับขัน แสงอันเจิดจ้าจะเป็นการล่มสลายของพวกเขา เมื่อทราบความดังนั้น องค์เทพีวาดาจึงได้นำน้ำค้างสีเงินจากพฤกษาเทลเพลิออนมาประดิษฐ์เป็นดวงดาวเพื่อต้อนรับการมาของเหล่าเอลฟ์ พระนางปั้นน้ำค้างสีเงินนั้นให้กลายเป็นหมู่ดาวมากมายประดับประดาเต็มไปทั่วท้องฟ้า นั่นจึงเป็นจุดกำเนิดของดวงดาวในโลกมิดเดิลเอิร์ธ และด้วยเหตุนี้พระนางจึงถูกขนานนามว่าเป็นราชินีแห่งดวงดาว และเมื่อกาลเวลาอันเหมาะสมได้มาถึง เหล่าเอลฟ์จึงได้ตื่นขึ้นภายใต้แสงดาวณทะเลสาบคุยวิเอเนนในฝั่งตะวันออกของผืนโลก บริเวณอ่าวหนึ่งของมหาทะเลในแผ่นดินนามว่าเฮลคา และเมื่อมองเห็นดวงดาราเป็นสิ่งแรกพวกเขาจึงรักมันยิ่งนัก เหล่าเอลฟ์ได้ตื่นขึ้นมาพร้อมกัน3คู่และได้รับขนานนามเป็นบิดาแห่งเอลฟ์นั่นคืออีมินมีภรรยาคืออีมินเย ทาทามีภรรยาคือทาทาเยและเอเนลซึ่งมีภรรยาคือเอเนลเย พวกเขาอาศัยอยู่ใต้แสงดาราริมทะเลสาบเป็นเวลานาน จนเกิดเป็นผองชนเหล่าเอลฟ์ขึ้น และได้ออกท่องไปบนผืนแผ่นดินด้วยความพิศวง ในที่สุดพวกเขาก็เริ่มพูดจาและตั้งชื่อให้กับสิ่งต่างๆเหล่าเอลฟ์เรียกตนเองว่าเควนดิ อันหมายถึงผู้มีวาจา เนื่องว่าพวกเขาไม่เคยพบสิ่งใดที่พูดหรือร้องเพลงได้เลย วันหนึ่งโดยความบังเอิญ เทพโอโรเมได้ท่องเที่ยวล่าสัตว์เลียบชายฝั่งมาทางทะเลเฮลคาและได้บ่ายหน้าขึ้นไปทางเหนือ ม้านาฮาของพระองค์ได้ส่งเสียงร้องและหยุดวิ่งเป็นที่ประหลาดใจนัก ท่ามกลางความเงียบสงัดของแผ่นดินพระองค์ได้ยินเสียงเพลงแว่วมา และราวกับเห็นสิ่งมหัศจรรย์ปรากฏอยู่ตรงหน้า ภาพของเหล่าเอลฟ์นั้นได้ปรากฏแก่สายตาของพระองค์สร้างความปิติยินดีแก่เทพโอโรเมยิ่งนัก ในทีแรกเหล่าเอลฟ์ส่วนมากนั้นเกรงกลัวพระองค์เนื่องว่านานนักหนากว่าพระองค์จะมาพบพวกเขา เมลคอร์ได้เอื้อมมือมาถึงพวกเขาก่อน มันได้ส่งเหล่าวิญญาณร้ายมาเฝ้ามองและจับเหล่าเอลฟ์ไปฆ่าบางก็จับไปทรมานยังปราการอุทุมโน จนเขาเหล่านั้นนั้นวิปลาสและกลายเป็นทาสของมัน ในการนี้มันได้สร้างเหล่าออกขึ้นราวกับจะล้อเลียนเย้ยหยันเหล่าเอลฟ์ ออกนั้นน่าเกลียดน่ากลัวและขยะแขยงการสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นเองนั้นถือเป็นการกบฏต่อมหาคีตาแห่งองค์อิลูวาธาอย่างเปิดเผย บางส่วนเชื่อกันว่าออกนั้นกำเนิดมาจากเหล่าเอลฟ์ที่ถูกทรมาน แต่ก็มิอาจทราบได้อย่างแน่ชัดว่าจอมมารนั้นผสมปนเปความชั่วร้ายอันใดลงไปบ้างจึงได้กำเนิดเป็นเหล่าออกขึ้นมา โดยก่อนที่เทพโอโรเมจะมาพบพวกเขาเหล่านั้นมันได้ใช้ให้เหล่าสมุนขับขี่อาชาเข้าไล่ล่าเหล่าเอลฟ์จนเกิดเสียงร่ำลือว่าจอมพลานผู้ขี่อาชาแห่งความมืดจะมาพรากพวกตนไป โดยจุดประสงค์ที่แท้จริงของจอมมารนั้นก็เพื่อกันมิให้พวกเหล่าเอลฟ์ได้พบกับเทพโอโรเม เพราะฉะนั้นเมื่อแรกพบกับเอลฟ์พวกเขาส่วนมากจึงหลบลี้หนีหายไปซ่อนตัว แต่ก็ยังมีบางผู้ที่กล้าหาญพอจะเผชิญหน้ากับพระองค์ โดยพวกเขาสังเกตเห็นแสงแห่งอามันในพระพักตร์นั้นผองชนผู้สูงศักดิ์จึงได้มาห้อมล้อมพระองค์ เมื่อเยี่ยมเยือนพวกเอลฟ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว องค์เทพจึงรีบรุดกลับไปยังวาลีนอร์เพื่อแจ้งข่าวคราวให้กับเหล่าวาลา ปวงเทพทั้งหลายต่างยินดียิ่งนักแต่ก็นำมาซึ่งการถกเถียงว่าควรจะทำอย่างไรต่อดี เทพโอโรเมมิอาจรั้งรอได้ พระองค์จึงเสด็จไปมิดเดิลเอิร์ธเพื่ออาศัยอยู่กับพวกเอลฟ์ ฝ่ายเทพมานเวก็ได้ขอพระวินิจฉัยต่อองค์อิลูวาธา เมื่อนั้นองค์ผู้เป็นหนึ่งจึงมีบัญชาให้เหล่าวาลาเข้าปกครองผืนโลกและคุ้มครองเหล่าเอลฟ์จากเมลคอร์ให้จงได้ปวงเทพจึงกรีธาทัพเข้าตีเมลคอร์อย่างสายฟ้าแลบปราการอังบันแตกพ่ายอย่างง่ายดายจนทัพของเมลคอร์ต้องถอยร่นไปยังอุทุมโน ปวงเทพจัดผู้คุ้มครองไปยังคุยวีเอเนนเพื่อมิให้เหล่าเอลฟ์ได้รับอันตรายใดๆ การเข้าตีอุทุมโนนั้นยาวนานและยากลำบากนัก โดยเหล่าเอลฟ์มิอาจร่วงรู้ความเป็นไปของการศึกพวกเขาได้ยินเพียงเสียงการรบอันกึกก้องและแสงแลบแปรปราบที่ปลายฟ้าเท่านั้น ผลจากการรบทำให้ผืนแผ่นดินเปลี่ยนแปลงไปมากมายแผ่นดินบางส่วนจมหายมหาสมุทรก็ลุกล้ำเข้ามาทั้งยังเกิดแผ่นดินใหม่ดันขึ้นเหนือท้องทะเลที่สุดแล้วอุทุมโนก็ถูกตีแตก เมลคอร์ได้หลบลี้หนีลงไปยังหลุมลึกใต้ดินแต่มันก็มิอาจพ้นเงื้อมมือของเทพทุนคัสได้พระองค์ได้เข้าปลุกปล้ำกับมันและจับมันมัดไว้ด้วยตรวนอังไกเนอร์ของเทพอาวเลและแม้จะยึดอุทุมโนไว้ได้แต่ที่แห่งนั้นก็เต็มไปด้วยห้องหับประตูกล จึงมีสมุนปีศาจจำนวนมากที่ยังซ่อนตัวอยู่ และอีกจำนวนหนึ่งก็ได้หลบหนีไปยังความมืดภายนอก การศึกครั้งนั้นทำให้ฝุ่นควันคะคลุ้งไปทั่วผืนฟ้า เมลคอร์ถูกจับกุมและลงโทษให้คุมขังในมานดอส3ชั่วยุคและได้ให้สิทธิ์มันอุทธรณ์โทษได้ในภายหลัง เมื่อนั้นจึงเกิดการประชุมว่าจะทำอย่างไรกับเหล่าเอลฟ์ดี เทพจำนวนหนึ่งซึ่งมีอุนโมเป็นผู้นำเสนอให้พวกเขาอยู่อย่างอิสระต่อในมิดเดิลเอิร์ธ แต่เสียงส่วนใหญ่กลับต้องการนำพวกเขากลับมายังวาลินอร์เพื่อให้พ้นจากภัยของหมอกควัน ผลการประชุมจึงเป็นการนำพวกเขากลับมา ในทีแรก เหล่าเอลฟ์หวาดกลัวฤทธาของเหล่าวาลา และเชื่อใจเพียงเทพโอโรเมเท่านั้น พวกเขาจึงไม่ยินดีที่จะเดินทางไป เทพโอโรเมจึงได้รับมอบหมายให้กลับมาเจรจาอีกครา หนนี้องค์เทพได้ตัดสินใจว่าจะพาผู้แทน3คนของเหล่าเอลฟ์ไปยังวาลินอร์ด้วย ผู้แทนที่พระองค์เลือกนั้นได้แก่ อิงเว ฟินเว และเอลเว หลังจากพวกเขาได้ชมบารมีของปวงเทพและความงดงามแห่งทวิพฤกษา พวกเขาทั้งสามจึงได้พึงใจในแผ่นดินวาลินอร์ เมื่อกลับมาถึงมิดเดิลเอิร์ธจึงได้ชักชวนผู้คนให้ออกเดินทางไปด้วยกัน ในการนี้เหล่าเอลฟ์ถูกแบ่งกลุ่มเป็นครั้งแรก โดยผู้ยินดีจะออกเดินทางถูกเรียกว่าเหล่าเอลดา แต่สำหรับผู้ที่ไม่ต้องการไปนั้น ถูกเรียกขานว่าอาวาริ อันหมายถึงผู้ปฏิเสธการเดินทาง และแล้วการเดินทางอันยาวนานและยากลำบากสู่วาลินอร์จึงได้เริ่มต้นขึ้น ในหนหน้า เราจะมาพบกับเรื่องราวการเดินทางและชีวิตที่วาลินอร์ของเหล่าเอลฟ์ส่วนคลิปนี้ หากถูกใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยักษ์สาผู้เล่าเรื่องด้วย ส่วน Subscribe นั้นกดในคลิปใดก็ได้เพียงหนเดียวก็เพียงพอแล้ว ในวันนี้ยักษ์สาต้องขอตัวอำลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดี